สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะวันนี้ตรงกับวันที่ 13 กันแล้วนะคะเด็กๆหลังจากเด็กๆได้พักผ่อนหยุดเรียนกันไปแล้วนะคะ วันที่ 10 ใช่ไหมคะ 10 11 12 13 วันที่ 10 ธันวาก็ตรงกับวันรัฐธรรมนูญใช่ไหมลูกนะคะ เด็กๆก็ได้หยุดเรียนวันศุกร์ไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็กลับมาเรียนกันเหมือนเดิมนะคะ 10วันจันทร์นะคะคราวนี้นะคะเราจะไปเรื่องการบวกจำนวน2หลักกันบ้างนะคะซึ่งเนื้อหานี้ก็ไม่ได้ยากนะคะ ถ้าเด็กๆทำความเข้าใจและเด็กๆเข้าใจตั้งแต่อันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถบวกเลขเอาเลขอะไรมา ทั้งจะมีตัวทดหรือไม่มีตัวทด เลข2หลักบวกกับเลข2หลัก หรือเลข2หลักบวกกับเลข1หลัก มาแบบไหนเด็กๆก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดหรือโจทย์นั้นๆได้นะคะลองไปเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเล่มนี้ขึ้นมานะคะ บางคนเอาขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดเป็นบทที่ 12 ลูก การหาผลบวกที่ผลบวกไม่เกิน 100 การบวกที่ผลบวกไม่เกิน 100 หน้า 155 ค่ะเราอยู่ที่บทที่ 12 แล้วนะคะ มีทั้งหมด 14 บทลูกใกล้ใกล้แล้วค่ะ ประมาณ 2 เดือนก็น่าจะจบ เดือน 2 เดือนก็น่าจะจบบทที่ 14 พอดีเลยเมื่อเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถหาผลบวกจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักได้นะคะ หาผลบวกจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักได้ โดยที่ผลบวกนั้นไม่เกิน 100 นะคะ หรือถ้าใครสามารถบวกเกิน 100 ได้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ถือว่าแบบเกินระดับป.1 ก็คือเกินความสามารถของหนูซึ่งเด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวลองไปเลยค่ะเอาวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะพาเด็กๆไปตลาดกันเลยนะคะ ซึ่งในตลาดก็จะมีป้ายสินค้ามากมายนะคะ เด็กลองไปกับพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูนะว่า ป้ายสินค้าที่เขาเขียนติดไว้นั้น เขาเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอันแรกเด็กๆลองดูนะลูกนะ อันนี้คือขนมใช่ไหมคะ ขนมกล่องละ 25 บาท ต่อไปแตงโม แตงโมก็ขายเป็นลูกนะลูก ลูกละ 45 บาท ต่อไปค่ะ ผักบุ้งหรือถั่วอะไรลูก ผักบุ้งหรือถั่วนี้นะคะกำละ 20 บาท เห็นไหมคะ คราวนี้อันนี้ขนมเนาะ คราวนี้นะคะเขาบอกว่าซื้อขนมชั้น1กล่องค่ะ แตงโม1ผล แล้วก็ถั่วฝักยาว1กำ คือซื้อ3อย่างนี่แหละลูกนะคะ ก็คือซื้อขนมชั้น 25 แตงโมด้วยกินแตงโม 45 แล้วก็ถั่วฝักยาวอีก 1 กรัม คนนี้ต้องจ่ายเงินกี่บาท ซื้อ 3 อย่าง 25 บวก 45 แล้วก็บวก 20 เห็นไหมคะ เอ๊ะแล้วเราจะบวกเลขยังไงอ่ะ เพราะเด็กก็จะคุ้นเคยชินกับการบวกแบบ5บวก6 7บวก9 20บวก2ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ถ้าเกิด เนี่ย 25บวก45 ถ้าเกิดครูกุ้งคิดครูกุ้งก็คิด ได้สบายมาก เพราะครูกุ้งก็ โตแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กๆเด็กจะใช้วิธีคิดยังไงนะคะ ซึ่งบทนี้เราก็จะได้มาเรียนกันนะคะ เริ่มจากอันดับแรก นะคะ เช่น แม่จะไปตลาดซื้อแอปเปิล ฝากคุณยายนะคะ แม่จะไปตลาดซื้อแอปเปิลฝากคุณยาย12ผล แล้วก็ซื้อให้น้องด้วย แม่ต้องซื้อแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล ให้ยาย12ให้น้อง4แม่ต้องซื้อเท่าไหร่คะ ก็คือเอา12บวก4เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เวลาหนูตอบหนูต้องตอบแบบนี้นะคะ ตอบตอบแม่ต้องซื้อแอปเปิลทั้งหมด16ผล12บวก4ต่อมาค่ะ ข้อที่2ฉันเก็บฝรั่งแน่ ฉันเก็บฝรั่งได้8ผล ผมเก็บฝรั่งได้มาเพิ่มอีก7ผล พวกเรา เก็บฝรั่งได้ทั้งหมด แน่ พวกเราเก็บได้ทั้งหมดค่ะ เท่าไหร่คะ เอา8กับ7มาทำอะไรกันลูกบวกกันเท่ากับเท่าไหร่ เวลาตอนตอบ เอา อะไรคะเวลาตอนตอบ ตอบเป็นเลขไทยถูกต้องนะคะแต่ว่าเวลาก่อนจะใส่เลขไทยเราต้องเอา สิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนพวกเรา เก็บฝรั่งได้ทั้งหมดเอาคำว่ากี่ออกแล้วเติมตัวเลขไทยลงไปค่ะ15ผลอย่าลืมใส่หน่วยนะ นี่ไงลูกโจทย์เขาถามเป็นผลไงคะ บางคนบอกพวกเราเก็บฝรั่งได้ทั้งหมด15 15อะไรอ่ะ อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ ครูกุ้งย้ำเรื่องนี้เลยนะคะเรื่องการใส่หน่วย ของสิ่งของที่โจทย์ต้องการถามที่โจทย์ต้องการอยากรู้ที่โจทย์ต้องการถาม เราไปกินขนมละไปกินผลไม้ละคราวนี้เรามาดูอาหารกันบ้างนะคะ เด็กๆรู้จักไข่เค็มไหมคะ ไข่เค็มคือเขาเอาไข่เป็ดนะคะไปแช่ในน้ำเกลือนะลูกนะ ไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ ประมาณถ้าอยากเค็มๆมากก็แช่ประมาณ 5-6 วันก็จะเค็มมากไข่เป็ด เป็นไข่เค็ม แต่ถ้าเกิดแบบเอาพอแบบไม่เค็มมากพออร่อยอร่อยก็วัน 1-2 วันนะคะ เขานิยมเอาไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่ไปแช่ทำเป็นไข่เค็มนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เป็ดจะมีรูพรุนที่เล็กกว่าเปลือกไข่ไก่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเอาไข่เป็ดไปแช่ลงมันก็จะไม่เค็มมากใช่ไหมคะ เพราะรูพรุนมันเล็กกว่า รูพรุนมันเล็กกว่าแปลว่าถ้าเกิดเอาไข่เป็ดไปแช่ ความเค็มก็จะเข้าเนื้อมากกว่าไข่ไก่ เพราะว่าไข่ไก่เปลือกมันหนานะคะ มันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไข่เป็ดนะคะคราวนี้เด็กๆเรามาดูลูก คุณยายต้องการจะทำไข่เค็มพูดขึ้นมาแล้วก็หิวเลยนะเนี่ยนะคะ ยายทำไข่เค็ม15ฟองนะคะ ซึ่งเจ้าขุนบอกว่าคุณยายครับ มีไข่เป็ดอยู่แล้ว5ครับ มีไข่เป็ดอยู่แล้ว5ฟองนะครับ ต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่ฟอง ยายอยากได้15ฟอง ยายอยากทำ15ฟอง มีอยู่แล้ว5ทำยังไงคะลูก เอา15มาทำอะไรคะ เลขอะไร บวก5แล้วได้15ใช่ไหมคะ เลขอะไรบวก5แล้วได้15ใช่ไหมคะ หรือเด็กอาจจะเขียนนี้ก็ได้ลูก นี่เลขอะไร5บวกอะไรได้15หรือเด็กๆจะเขียนว่าอะไรบวก5ได้15ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นว่ากรอบสี่เหลี่ยมที่เราต้องหาคำตอบจนต้องอยู่ด้านหลังเสมอไปนะคะ เพราะว่าบางทีมันต้องดูที่โจทย์ด้วยนะลูกนะ5มีอยู่แล้ว5ต้องซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่เห็นไหมคะนี่ มีอยู่แล้ว5ต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้15ฟอง เท่าไหร่ลูก10ต้องซื้อมาเพิ่มอีก10ฟอง เห็นไหมคะ เอา15กับ5มาลบกันนะคะ ก็จะได้คำตอบ นี่ไง ต้องซื้อมาเพิ่มอีก10ฟอง อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ 12.1 การบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก เด็กๆยังจำหลักหน่วยหลักสิบได้ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะ หลักหน่วยจะอยู่ด้านขวา หลักสิบจะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ หรือหลักหน่วยอยู่ด้านหลัง หลักสิบอยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะวันนี้นะคะ ไปตลาดกันอีกแล้วนะคะเจ้าขุนกับคนนี้ชื่ออะไรครูกุ้งจำไม่ได้ครูขุนบอกว่าซื้อกล้วยปิ้ง21ลูก คนนี้น้องผู้ชายคนนี้นะคะ บอกว่าซื้อกล้วยปิ้ง3ลูก ซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ลูก ทั้งหมด ก็คือเอา21มาบวกกับ3ใช่ไหมคะบางคนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแหละนะคะแต่คราวนี้เรามาดูว่าหลักการในการบวกทำยังไงนั้นนะคะ บางคนใช้วิธีนับเพิ่มนะคะ นับเพิ่มไปทีละหนึ่งมีอยู่แล้ว21นับรวมกับ3ก็คือนับเพิ่มไปอีก3ครั้ง21บวก3ก็เป็น24นั่นเองนะคะนี่คือการนับเพิ่มนะคะ ไม่ยากนะคะนี่คือตัวเลขในกรณีที่ตัวเลขที่นับเพิ่มมันไม่มากไงลูก เราสามารถนับเพิ่มได้ นะคะ2กับ4ไม่เกินความสามารถเรา เพราะว่านิ้วเรายังนับเพิ่มได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดที่มัน บวกเพิ่มเกิน10อ่ะเด็กจะต้องทำวิธีอื่นแล้วนะ จะใช้วิธีนับเพิ่มแบบนี้ไม่ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวครูกุ้งจะบอกต่อไปว่าวิธีการนับเพิ่ม หรือการวิธีการตั้ง การบวกทำยังไงนะคะ เอาวิธีง่ายๆก่อน36บวก2ลูกเอา36ไว้ในใจแล้วนับเพิ่มไป2ค่ะ เป็น38 55บวก4ลูกนับเพิ่มค่ะไป4ครั้ง55นับเพิ่มอีก4ครั้ง56 57 58 59อันนี้เด็กๆน่าจะนับได้นะคะถูกต้องนะคะ คราวนี้เรามาดู ความเชื่อมโยงของแท่ง10กับหน่วยจำได้ไหมคะ50บวก7เห็นไหมลูก เขาจะเอา แท่ง10มาให้เด็กๆเห็นภาพ50ก็เท่ากับมีอยู่แท่ง10อยู่5อัน บวกกับอีก7ก็คือหน่วยตัวนี้นะคะ50บวก7เท่ากับ57 7อยู่ในหลักหน่วย5ตัวนี้อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50ต่อมาค่ะ5บวก60สิ มัด10นะคะอันนี้เป็นมัด10 5ตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักหน่วยนะนี่ บวก60นะคะก็คือตัวนี้ มีอยู่6แท่งแท่งละ10 10 20 30 40 50 60เห็นไหมคะ65นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ65คราวนี้เอา40บวก9หน่อยลูก ก็คือ49 6บวก70เท่าไหร่ลูก70บวก6ก็คือ76นั่นเอง อันนี้นะคะก็เขาจะให้เด็กๆดูวิธีการในการนับ การบวก นะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นหลักการนะลูกนะ แต่เวลาเราปฏิบัติจริงอะลูกไม่มีใครมากระจายแบบนี้ใช่ไหมคะขั้นที่1ขั้นที่2ซึ่งมันจะช้าใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องรู้หลักการของการ บวกมันเป็นหลักการทางคณิตศาสตร์นะลูกนะ ซึ่ง เมื่อกี้นะคะ32บวก7บางคนรู้แล้วแหละว่ามันตอบ39นะคะแต่คราวนี้เรามานึกนะคะถ้าเกิด32ถ้าเกิดเราแยกออกมาเป็น30บวก2เห็นไหมคะนี่ เราก็จะได้ว่าเอาหน่วยกับหน่วยมาบวกกันก็คือเอา7กับ2มาบวกกันได้9เห็นไหมคะ แล้วก็เอา9มาบวกกับเนี่ย แท่งตัวนี้ ก็คือ30ก็ได้เท่ากับ39ต่อไปค่ะ7บวก32เห็นไหมคะเขาจะเอา32มากระจายนะลูกก็คือ30บวก2เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกันก็คือ7กับ2ก็คือหลักหน่วย นะคะนี่เห็นไหม2กับ7ก็คือหลักหน่วยลูกเป็นเลขโดด คือเลขเดียวอะค่ะ เอาบวกกันแล้วก็ค่อยมาบวกกับ หลัก10ก็คือ30ตัวนี้ นะคะก็จะได้39เท่ากัน32บวก7และ7บวก32ได้ผลบวกเท่ากับ39นะคะ ถัดไปเลยค่ะ จำนวน2จำนวนเมื่อบวกกันนะคะ เมื่อสลับที่กันจำนวน2จำนวนบวกกัน เมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่าเดิม เด็กๆลองไปดู73บวก5และ5บวก73คำตอบเท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะก็คือมัน การบวกมันสลับที่ได้ก็คือ78อันนี้ครูกุ้งใช้วิธีการแบบนับ เพิ่ม ไป5ครั้งเห็นไหมคะ นับต่อหรือนับเพิ่มนะคะนับเพิ่มไปทีละ1 5ครั้ง ได้78เท่ากันเลย ต่อไป82บวก6คุณครูจะกุ้งจะเอา82ไว้ในใจนะคะ แล้วก็นับต่อ นับเพิ่มไป6ครั้งเลย82 83 84 85 86 87 88 88นะคะ แล้ว6บวก82ก็จะได้88เท่ากันเห็นไหมคะ การบวกสลับที่การบวกด้วยนะคะสลับที่การบวกมันจะได้คำตอบเท่ากัน การบวกจะมีคุณสมบัติสลับที่ได้นะคะ การลบไม่ได้นะคะผลบวกก็ยังคงเท่ากันเหมือนเดิม คราวนี้เด็กๆเรามาบวกตัวเลขกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นการบวกหลัก10พูดผิด เป็นการบวกตัวเลข2หลักกับตัวเลข1หลักนะคะ70นี่คือ2หลัก7นี่ก็คือหลักเดียวนะคะก็คือหลักหน่วยหลักเดียว70จะมีทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก10 46เป็นยังไงคะ มีทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก10เห็นไหมคะ เลข4มีค่าเท่ากับ40ใช่ไหมลูก เด็กๆบางคนเริ่ม มองโจทย์ออกแล้วนะคะ เด็กใช้วิธีอะไรเอ่ยใช้วิธีการนับ ต่อใช่ไหม นับเพิ่มขึ้นทีละ1ใช่ไหมคะ อย่างเช่น70บวก7ก็นับเพิ่มไปอีก7ครั้ง46นับเพิ่มไปอีก2ครั้งก็เป็น48 5บวก33ครูกุ้งจะเอาตัวเลขที่มากไว้ในใจนะคะแล้วนับเพิ่ม ถ้าเด็กๆเอา5ไว้ในใจแล้วนับเพิ่มไป33ครั้งเด็กๆงงไหมลูก งงแน่นอนนะคะหรือบางคนอาจจะใช้วิธีเอา30แยกออกมาก็ได้นะ3ตัวนี้อยู่ในหลัก10 3ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย นะคะ5บวก3เป็น8ใช่ไหมก็เป็น38นี่ หรือ ข้อ4 2ตัวนี้อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะเป็น20 4กับ4ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย4บวก4เป็น8นะคะก็เป็น28เห็นไหมคะ46นับเพิ่มอีก2ครั้งก็ได้48หรือ4อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ40 6กับ2อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ8ได้คำตอบเหมือนกันนะลูก อยู่ที่วิธีปฏิบัติหนูว่าหนูจะมีวิธีคิดแบบไหนนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะลูกนะหน้า160นะคะ ทำไมต้องเป็นนกฮูกเพราะนกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของความ ตั้งใจเรียน ความขยันหมั่นเพียรเป็นนกฮูกเพราะนกฮูกเนี่ยชอบดูหนังสือตอนกลางคืน ดูทั้งวันทั้งคืนนะคะเขาก็เลยเปรียบ นกฮูกเป็นเหมือนแบบ เป็นสัตว์ที่สื่อถึงการแบบความขยันหมั่นเพียร ความตั้งใจนะคะ พี่นกฮูกก็บอกว่าการหาผลบวกของจำนวน2หลักนะคะกับจำนวน1หลักอาจจะใช้วิธีนับต่อ เห็นไหมคะนับต่อนะคะหรือนับเพิ่ม หรือเห็นไหมคะบอกว่าหรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนก็ได้แบบส่วนย่อยส่วนรวม นะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเด็กๆกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า93กับ9ถึงหน้า95นะคะไม่ใช่93กับ95นะลูก93 94 95นะคะ ทำ3หน้านะลูกนะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆบ๊ายบายจ้า